สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการใช้งานเว็บของ งานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษานะครับของวิทยาลัยการอาชีพโพนทองนะครับ ซึ่ง ใน หน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะมี เมนูที่พวกเราจะต้องทำความรู้จักนะครับในการศึกษาข้อมูลและก็ การส่ง งานนะครับประจำปีนะครับ ซึ่งทางงานประกันเนี่ยได้แบ่ง เมนูออกเป็น หลายๆส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นคู่มือ คู่มือเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสารนะครับ เพื่อไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับตัวอย่างเช่น แนวคิดนะครับ แนวคิดในการประเมินภายนอกนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นเป็นเกณฑ์ใหม่ครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องศึกษาแนวคิด ในการประเมินภายนอกนะครับ ซึ่งจะมีผลใช้ตั้งแต่ ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดไปใช้งานนะครับ ไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ วิธีการดาวน์โหลด ก็คลิกที่ปุ่ม เปิดลิงก์ตัวนี้แล้วก็กดดาวน์โหลด ได้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูอื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ เช่น กรอบแนวทางการประเมินอย่างเงี้ยครับ ก็โหลดคล้ายๆกัน ส่วนเมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นคู่มือ คู่มือการจะทำ เอส อี อาร์ เนี่ยเป็นเป็นรูปแบบการจะทำซึ่งงานประกันได้ทำรูปแบบไว้ยกตัวอย่างเช่น รูปแบบ การรายงาน เอส อี อาร์ ของงานนะครับ ของแผนกวิชา เอส อี อาร์ รายบุคคลนะครับ รูปเล่มวิจัยนะครับ แล้วก็จะเป็นข้อมูลรวม คือการ ดาวน์โหลดข้อมูลยอดนักเรียนนักศึกษานะครับ ยอดครูบุคลากรอย่างนี้ครับ ก็ สามารถดาวน์โหลดเอาข้อมูลรวมตัวนี้ไปประกอบในการจะทำรูปเล่มครับ แล้วก็เมนูส่วนที่สามนะครับ เป็นเป็นเครื่องมือ เครื่องมือ งานประกันคุณภาพก็จะเป็นประเด็น การพิจารณาที่หนึ่งนะครับ ถึง ยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานที่ ภาระงานที่ทางงานประกันได้แบ่งไปแล้วว่า แต่ละงานรับผิดชอบในส่วนประเด็นไหนนะครับ ก็ให้ เข้าไปที่ ประเด็นนั้นๆนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด เอาข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะมา รายงานให้ทันตามกำหนดเวลานะครับ ซึ่งทางงานประกันนะครับ ได้ทำปฏิทิน ปฏิทิน การส่งงาน เอส อาร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตามแสดงในหน้าเว็บตัวนี้นะครับ และก็ในส่วนของเว็บเนี่ยก็จะมี แบบฟอร์มการส่ง ยกตัวอย่างเช่นการส่ง เอส อาร์ รายบุคคล แล้วก็คลิกส่งได้เลยครับ ก็จะมีฟอร์มให้เราส่งนะครับ เมื่อเราส่งแล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบ ได้ที่เว็บ ในส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นรายงานการส่งนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูว่า เรา ส่งงาน ถูกต้องไหมนะครับ ก็จะมีวันที่ส่งนะ กรอกข้อมูลตามนี้ นะครับ ส่วนเมนูนี่ด้านบนจะเป็นเป็นการส่งนะครับ ด้านด้านล่างนี่จะเป็นการรายงานผลการส่ง รวมทั้ง การส่งในการส่ง ผลงานนะครับ ในรายวิชาโครงงานนะครับเออไม่ไม่ใช่โครงการ ทั้งระดับปวชและปวสนะครับ ก็ เบื้องต้นก็คงมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อข้อมูลนะครับเพิ่มเติมได้ที่ งานประกันคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาวิทยาลัยการอาชีพโพนทองได้โดยตรงครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแนะนำวิธีการใช้งานเว็บของงานประกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม